โอกาสแบบนี้นะครับที่พวกเรา Silly Fools มา เจอพี่ๆตรงนี้นะครับ โอกาสที่เราจะโคจรมาเจอกันค่อนข้างจะ น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่วิเศษที่สุดเป็นค่ำคืนของทุกๆคนนะครับรวมทั้งพวกเราด้วย เอาให้เต็มที่ค่ำคืนนี้ร้องให้เต็มที่สนุกให้เต็มที่ลุกเอาให้เต็มที่ไปเลย แต่เสียงคนขี้หึงหายไปไหนหมดแล้ว ช่วยกันร้องเพลงนี้พร้อมๆกันครับ โอ้1 2 3มา ยิ้มฉันหน่อยแค่หึงเล็กน้อยก็คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้นนานคงขาดใจ ฉันไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนะ ก็เธอ ดังๆ น่ารักมาก ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่เธอบอกรักได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังอยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปเธอจึงเข้าใจเอาดังๆฝั่งนี้ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่ฉันคิดถึงเกินไป ทั้งใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไปด้วยรักแต่ฉันคิดถึงเกินไป ทั้งใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ ทำให้เธอเข้าใจก่อน ให้จำใจฉันสักครั้งเธอจะรู้สึก น่ารักมากๆเลยขอดูมืออีกทีขอดูมืออีกที นั่งเฉยๆขอดูมืออีกทีช่วยกันปรบมือตามจังหวะ1 2 3 น่ารักมากครับ เอามือลง ที่เป็นไปหมด ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ตอนนี้ให้พี่ๆทุกคนร้องดังๆพร้อมกันแต่จะขี้หึง เอาให้สุดเสียงเลย เป็นไปด้วยรักแต่จะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ขอบคุณครับ อยากได้ยินเสียงแฟนเพลง Silly Fools แถวนี้ อยากได้ยินเสียงแฟนเพลงของ Silly Fools ดังขึ้นอีกดังขึ้นอีกแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณมากๆท่อนนี้น้ำตาลเอาเลยมา1 2 3อยากจะดีใจมันมากไปมันจะเป็นแต่เล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ อะไรไม่จ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาแค่แต่มาจริงจังฉันก็ต้องไป อย่ามาจริงจังให้มันมากไปมันจะเป็นตาเล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ อะไรมันจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาแค่แต่มาจริงจังฉันก็ต้องไปเที่ยวแต่อย่ามาจริงจังให้มันมากไป อะไรมันจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาแค่แต่มาจริงจังฉันก็ต้องไป ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนเพลง Silly Fools ข้างหน้าผมทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมาก โอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่ที่ไห สักแห่งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่จากใจมากๆสุดท้ายนี้ไม่ขออะไรมากไปกว่านี้นอกจากเสียงปรบมือให้พวกเราอีกที Silly Fools